ทุกคนรู้ไหมคะว่าคนที่เขาเป็นนักขายมือโปรหรือว่าเป็นคนขายที่แบบขายเก่งๆอ่ะเขามีสองสิ่งนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะนั่นก็คือทุกคนที่เป็นนักขายเก่งๆอ่ะเขามีความเชื่อมั่นในตนเองค่ะ คือ KreEllie เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะของไบรอันเทซี่เขาบอกว่าคนที่เป็นนักขายเก่งๆอ่ะตอนแรกที่เขายังไม่เก่งอ่ะสิ่งหนึ่งที่เขามีให้กับตัวเองมาตลอดนะคะ นั่นก็คือความเชื่อมั่นในตนเอง ก่อนที่เขาจะออกไปเจอลูกค้าแต่ละคนที่เขาจะต้องไปนำเสนองาน หรือขายของแบรนด์ตัวเองเนี่ยเขาจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเองก่อนทุกครั้ง และเขาจะบอกตัวเองเสมอว่าฉันทำได้ ฉันคือนักขายชั้นเซียน นี่แหละค่ะ คือความลับของคนที่เขาประสบความสำเร็จ ส่วนข้อที่สองนะคะนั่นก็คือ เขาไม่มีความแคลงใจหรือความสงสัยใด ๆ เลย คือเขาไม่มีความแคลงใจหรือความสงสัยเลยว่า เส้นทางที่ฉันกำลังทำอยู่เนี่ย มันใช่อาชีพของฉันไหม ฉันจะทำมันได้ไหม ฉันจะทำมันสำเร็จหรือเปล่า สำหรับใครที่รู้สึกว่ายังสงสัยในตัวเอง หรือยังไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ก็ลองนำเทคนิค สอง เทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ และนี่คือเคล็ดลับของคนที่เขาเป็นนักขายมือโปร หรือคนที่เขาเป็นนักขายเก่งๆ ทั่วโลกนั่นเองค่ะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ KreEllie ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องการขายเทคนิคปิดการขายเจ๋งๆ ก็สามารถกดติดตามเพจของ KreEllie ไว้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท ไซน์ เค อาร์ ยู อี แอล แอล ไอ อี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย